สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกนะครับ ขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้ผมมีเนื้อหาสาระที่ค่อนข้างจะเป็นเรื่องซีเรียสนิดนึงนะครับ มาฝากสาวๆของผมกันอีกเช่นเคยนะครับ แต่ที่ผมเลือกเรื่องนี้เอามาพูดเพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับผู้หญิงหลายคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยหรือสาวใหญ่นะครับ โดยเฉพาะสาวที่ค่อนข้างจะมีความรักหรือมีความสัมพันธ์ทางเพศมาน้อยเนี่ยหลายคนจะมีปัญหานี้นะครับ อาจจะไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์มากแบบ 70-80% นะครับ แต่มีคนส่วนน้อยเหมือนกันที่นานๆที่จะหลุดเข้ามาปรึกษาผมในเรื่องนี้นะครับ และมันทำให้ผมไปศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ จากการไปอ่านตามเพจคุณหมอตามเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยเพื่อเก็บข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้มา เพราะสำหรับผมที่ผมได้ยินครั้งแรกผมคิดว่ามันเป็นเรื่องแปลก แล้วผมไม่คิดว่ามันเป็นอาการที่มันจะสามารถเป็นชื่อเรียกทางโลกหรือทางอะไรอย่างนี้ได้นะครับ แต่ถ้าใครเป็นอย่างเงี้ยแล้วเป็นมานานแล้วรู้สึกว่าเป็นแล้วมันไม่หายสักทีเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นอาการที่เขาเรียกว่าตามนี้นะครับ วันนี้ผมเลยมาในหัวข้อที่ชื่อว่าทำยังไงถ้ากลัวการสอดใส่นะครับ กลัวการสอดใส่ในที่นี้คือกลัวการถูกน้องเคสอดใส่ในน้องสาว กลัวการมีเพศสัมพันธ์แบบสอดใส่ กลัวนิ้วมือกลัวทุกสิ่งทุกอย่างที่จะใส่เข้าไปในน้องสาวเนี่ยนะครับ อันเนี้ยถ้าคุณเป็นมานานแล้วไม่หายสักทีเนี่ยมันจะเป็นอาการของโรคนี้แล้วนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษหรือที่คุณหมอเขาเรียกนะครับ เขาจะเรียกมันว่า virginism นะครับ virgin เหมือน virgin นะครับ และเติมคำว่า nism เข้าไปเป็นอาการอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นศัพท์ทางการแพทย์นะครับ มันเป็นลักษณะของผู้หญิงที่กลัวการมีเพศสัมพันธ์แบบสอดใส่ก็คือกลัวอะไรก็ตามที่จะเข้าไปในช่องคลอด ซึ่งการกลัวเนี่ยมันไม่ได้เกิดมาจากว่าในช่องคลอดมีปัญหาด้วยนะครับ ไม่ได้ว่าเป็นปัญหาเกี่ยวกับมดลูกการผ่าตัดเนื้องอกหรืออะไรก็ตามไม่เกี่ยวเลย กรณีอาการกลัวแบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับผู้หญิงที่มีช่องคลอดปกติ แต่ความกลัวเนี่ยมันอาจจะมาจากเหตุปัจจัยหลาย ๆ อย่าง ซึ่งทำให้กลัวนะครับ ส่วนใหญ่เท่าที่ผมเคยคุยด้วยนะครับ มันจะแบ่งออกได้เป็น 3 สาเหตุ และที่ผมอ่านไปเจอมาเนี่ยไปอ่านตามอ่านพวกสารคดีที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วเจอมาเขาก็บอกว่ามันมาจาก 3 สาเหตุนี้เหมือนกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ คือมันเกิดจากอาการที่แบบว่าช่องคลอดเกิดการหดตัวหดเกร็งนะฮะหดเกร็งหดตัวอัตโนมัติ เวลาถูกน้องเคจ่อเข้าไปหรือถูกนิ้วของตัวเองหรือของผู้ชายก็ตามมาแตะมาจ่อแล้วมันหดเกร็งเลย โดยที่เจ้าตัวไม่ได้อยากให้เป็นอย่างนั้นนะฮะเจ้าตัวอาจจะอยากมีเพศสัมพันธ์อยากมีเซ็กแต่พอถึงเวลาเนี่ยพอถึงหน้างานเนี่ยนะครับพอผู้ชายจ่อมาปุ๊บหดเลยเกร็งเลยอัตโนมัติแล้วทำให้เจ็บทำให้เข้าไม่ได้ ผู้ชายพยายามเล้าโลมยังไง หรือตัวเองอยากมียังไงมันก็เข้าไม่ได้ เพราะมันเกิดมาอาจจะเป็นมาตั้งแต่วัยเด็กที่คุณไม่รู้ตัวจากความทรงจำอันเลวร้ายหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ หรือจากอาการในร่างกายในจิตใจของคุณเองที่แบบอาจจะไม่ยอมรับนะครับอยู่ลึกๆ แต่คุณไม่รู้ว่ามันเป็นปมอะไรอยู่ทางจิตใจนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่มีนิ้วหรือมีสิ่งของหรือมีน้องเคมาจ่อมา จะใส่เข้าไปเนี่ยมันจะอัตโนมัติเลยคือหดเกร็งแล้วเข้าไม่ได้แล้วเจ็บนะครับอันนี้คือสาเหตุแรกนะฮะสาเหตุที่2ที่ผมไปศึกษามานะครับเขาบอกว่าอันนี้มันจะเป็นความกลัวของสาวบริสุทธิ์นะฮะสาวบริสุทธิ์คืออะไรคือ virgin ตามชื่ออาการโรคเลยนะฮะ virgin นะครับสาว virgin สาวบริสุทธิ์ที่ไม่เคยผ่านการมีเพศสัมพันธ์มาก่อนเนี่ยหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะสาวน้อยสาวใหญ่เนี่ยมักจะกังวลกลัวเจ็บบางทีไปฟังเพื่อนเล่ามาโอ้โหครั้งแรกมันเจ็บนะเธอมันอะไรอย่างเงี้ยพอกลัวมากๆกังวลมากๆทีนี้พอมาถึงคิวตัวเองที่จะต้องมีเพศสัมพันธ์กับคนที่รักหรืออะไรก็ตามเลยนะครับมันก็เลยเกรงเลยกลัวโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นอย่างนั้นแต่มันเป็นไปโดยอัตโนมัติของร่างกายเพราะว่าในหัวเราวิตกกังวลอยู่ตลอดเวลาว่าเฮ้ยมันจะเจ็บเปล่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงเฮ้ยมันจะดีไม่ดีอะไรเงี้ยมันก็เลยเกิดอาการเกร็งและหดตัวในช่องคลอดขึ้นมาแล้วใส่เข้าไปไม่ได้นะฮะหรือบางคนเจ็บมากจนทนไม่ไหวผู้ชายไม่สามารถร่วมรักได้ด้วยเลยนะครับและต่อเนื่องจากนั้นนะมันจะกลายเป็นว่ากลัวสะสมนะครับพอครั้งแรกเจ็บอ้าวครั้งที่2ลองอีกก็ยังเจ็บอ้าวครั้งที่3ลองอีกก็ยังเจ็บมันเลยกลายเป็นว่าผู้หญิงคนนั้นเกิดอาการกลัวแล้วปฏิเสธการมีเพศสัมพันธ์นะครับยิ่งถ้าเป็นพวกคู่รักหัวโบราณ conservative ที่ไม่เคยทดลองการมีเพศสัมพันธ์กันมาก่อนเนี่ยนะครับแล้วรอจนถึงแต่งงานกันไปแล้วไปมีเพศสัมพันธ์เนี่ยยิ่งยากลำบากเข้าไปใหญ่เพราะอะไรเพราะว่าผู้หญิงจะกลายเป็นคนกลัวการมีเซ็กแล้วไม่กล้ามีเซ็กด้วยผู้ชายก็จะงงคิดว่าผู้หญิงรังเกียจเขาหรือเปล่าหรืออะไรแต่จริงๆแล้วมันเป็นอาการของโรคนี้ซึ่งคุณจะต้องรักษานะฮะอ่ะที่3นะครับสาเหตุอันดับที่3คือประสบการณ์อันเลวร้ายในวัยเด็กนะครับหลายๆคนหรือวัยสาวก็ตามหลายคนเลยที่มาปรึกษาผมแล้วมาบอกเล่าว่า เคยเจอล่วงละเมิดทางเพศตอนเด็กๆบางคนเคยแต่งงานแล้วเจอสามีโหดร้ายเป็นซาดิสใช้กำลังข่มขืนหรือบางคนเคยโดนข่มขืนมาก็ตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเลยเกิดปมความฝังใจในใจผู้หญิงคนนั้นว่าเฮ้ยกลัวกลัวเวลาที่อะไรจะใส่เข้ามาแล้วมันกลัวโดยที่ เหมือนเดิมอะอัตโนมัติแล้วมันก็เก่งมันก็หดนะครับอ่ะทีเนี้ยสาวๆก็อยากรู้แล้วว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยจะทำยังไงนะครับผมไปศึกษามาแล้วนะครับจากบทความของคุณหมอท่านหนึ่งเขาเขียนไว้ว่าอันนี้คือต้องเริ่มอันดับหนึ่งเลยนะในการรักษานะครับก็คือต้องไปพบแพทย์ก่อนแพทย์ที่ตรวจภายในเพื่อตรวจดูว่าช่องคลอดคุณเนี้ยไม่ได้มีอะไรผิดปกติไหมนะครับผิดปกติในที่นี้คือมดลูกเนื้องอกซีสต์หรือ อะไรก็ตามที่มันเป็นความผิดปกติภายในซึ่งผมก็ไม่รู้คุณหมอเท่านั้นที่จะรู้นะฮะคุณอาจจะไปปรึกษาอาการนี้กับคุณหมอสูนะฮะคุณหมอสูหรือคุณหมอที่ตรวจภายในให้คุณเนี่ยว่าคุณมีอาการอย่างเงี้ยเวลามีเพศสัมพันธ์ไม่ต้องไปอายหมอนะครับถ้าอายก็เลือกหมอผู้หญิงก็ได้นะครับแต่หมอผู้ชายบางคนหลายๆคนก็จะรู้ละเอียดนะฮะคุณไปถามเขาดูและปรึกษานะครับแล้วก็เริ่มจากการตรวจภายในก่อนนะฮะถ้าตรวจภายในไม่มีอะไรแล้วเนี่ยก็สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นแบบที่ผมบอกไออาการไอ virginism เนี่ยนะฮะไอโรคกลัวการสอดใส่เนี่ยนะฮะ คุณก็กลับมาบ้านนะครับแล้วก็เริ่มอันนี้นะฮะอันนี้ผมอ่านมาจากหลายที่เลยนะครับแล้วผมได้ข้อมูลมาประมาณนี้นะครับเริ่มแรกเลยนะฮะหลังจากตรวจภายในมาแล้วนะครับให้งดถ้าใครมีแฟนอยู่หรือแต่งงานเพิ่งแต่งงานแล้วก็ยังไม่เคยมีเซ็กกันแล้วกลัวแบบนี้นะฮะงดการมีเพศสัมพันธ์ไปก่อนจนกว่าคุณจะรู้สึกดีบอกแฟนหรือบอกสามีเลยว่าเฮ้ยเราเป็นโรคเนี้ยเราเป็นอาการนี้นะยูรักเราหรือเปล่าคุณรักฉันนะคุณต้องอดทนช่วยกันนิดนึงนะฉันนะอยากมีอะไรกับคุณมากๆแต่ทีนี้ร่างกายมันเป็นแบบนี้อาจจะต้องร่วมมือให้ความร่วมมือกันนะครับอ่ะอันดับแรกที่ผมอ่านมาเขาบอกว่า 2-3 อาทิตย์แรกให้คุณเรียนรู้ที่จะสัมผัสน้องสาวตัวเองก่อนนะครับอาจจะส่องกระจกก็ได้เอากระจกเงามาตั้งไว้แล้วก็ส่องแล้วตรวจดูแล้วก็ใช้มือสำรวจภายนอกจับมันวันละครั้ง2ครั้งนะฮะให้น้องสาวคุณและตัวคุณเองเนี่ยรู้สึกคุ้นชินกับการสัมผัสนะครับ ไม่ต้องไปกลัวที่จะมองนะฮะผู้หญิงบางคนกลัวที่จะมองด้วยนะฮะให้เอากระจกส่องแล้วมองแล้วลองสัมผัสดูนะครับสัมผัสภายนอกลองจับลองอะไรดูอย่างเงี้ยประมาณสัก2อาทิตย์จนคุณรู้สึกว่าเอ้ยจับจนมันรู้สึกธรรมดาแล้วมันก็ของเรามันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเนี่ยพอสัปดาห์ที่2หรือสัปดาห์ที่3เนี่ยลองเริ่มเอานิ้วมือตัวเองเนี่ยพยายามสอดใส่เข้าไปนะครับผมแนะนำให้ใช้เจลหล่อลื่นควบคู่ไปด้วยนะครับยี่ห้อไหนก็ได้ที่เป็นเจลหล่อลื่นและเป็นพวกที่กันแพ้กันการระคายเคืองนะฮะถ้าไม่รู้มาถามผมก็ได้ดูคลิปนี้จบแล้วทักไลน์ผมมาแล้วมาถามเดี๋ยวผมจะให้ตัวอย่างไปว่ายี่ห้อไหนมันโอเคนะฮะแล้วคุณก็ลองเอาเจลทาที่นิ้วมือแล้วทาที่น้องสาวแล้วก็ลองทาวนๆไปดูครั้งแรกอาจจะยังไม่ต้องใส่เข้าไปนะฮะพอครั้งที่2ครั้งที่3เริ่มรู้สึกว่าชินไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ค่อยๆลองใช้นิ้วชี้เนี่ยค่อยๆดันเข้าไปอย่าลืมตัดเล็บให้สั้นและล้างมือให้สะอาดด้วยนะครับใช้นิ้วชี้ค่อยๆดันเข้าไปอ่ะพอรู้สึกกลัวก็เอาออกนะฮะแล้วก็ทำอย่างเงี้ยทำไปเรื่อยๆ 2-3 วัน 4-5 วันแต่ละคนเวลาใช้เวลาไม่เท่ากันนะครับพอคุณรู้สึกว่าเอ้ยไม่กลัวแล้วเริ่มโอเคแล้วคุณก็ใส่เข้าไปครึ่งนิ้ว แล้วก็แช่ไว้พักหนึ่งนะครับถ้ามันไม่เกร็งไม่เป็นไรแต่ถ้าพอแช่เข้าไปปุ๊บแล้วมันเริ่มเกร็งเริ่มช่องคลอดเริ่มบีบรัดอัตโนมัติเหมือนที่ผมบอกอ่ะคุณก็เอาออกนะครับแล้วก็ทำอย่างเงี้ยทำไปเรื่อยๆค่อยๆใส่เข้าไปเพิ่มความลึกแล้วก็เพิ่มระยะเวลาที่คุณแช่มันเอาไว้นะฮะจนกว่าคุณจะรู้สึกแล้วว่าคุณเนี่ยไม่กลัวนิ้วมือตัวเองแล้วนะครับอาจจะใช้เวลา4สัปดาห์เดือนหนึ่ง2เดือนหรืออะไรก็ตามแต่ละคนมันจะไม่เท่ากันนะครับครั้งแรกๆบางคนอาจจะเจ็บเจ็บก็เอาออกนะครับแล้วก็อีกวันหนึ่งใส่ใหม่นะฮะจนกระทั่งคุณรู้สึกว่าคุณไม่เจ็บกับนิ้วมือแล้วอะนะครับแล้วคุณก็ค่อยๆเพิ่มจาก1นิ้วเป็น2นิ้วจาก2นิ้วเป็น3นิ้วนะครับมันอาจจะใช้เวลาเป็นเดือนเป็นอะไรก็ตามนะครับคุณต้องอดทนและพยายามดูนะครับและเมื่อไหร่ก็ตามที่พอคุณคุ้นชินกับนิ้วมือตัวเองแล้วทีนี้คุณอาจจะต้องขอให้แฟนช่วยแล้วนะครับคุณสามารถใส่นิ้วมือคุณเข้าไปได้2นิ้วแล้วได้3นิ้วแล้วเนี่ยนะครับ คุณลองให้แฟนคุณช่วยแล้วทีเนี้ยมันเริ่มยังไงเวลาถ้าสมมติใครกลัวผู้ชายกลัวน้องเคเนี่ยคุณอาจจะต้องไปขอเขาจับน้องเคเล่นก่อนขอดูน้องเคเขาแฟนตัวเองหรือสามีตัวเองนะฮะขอดูเขาขอจับดูนะฮะแล้วก็ เหมือนกัน take time ใช้เวลาประมาณ 1 สัปดาห์ 2 สัปดาห์ จนคุณจับมันแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่น่ากลัวมันก็แค่ไอ้น้องเคดุกดิกนะรักกระดุกกระดิกแข็งๆอยู่ในมืออะไรอย่างเงี้ยนะครับพอคุณรู้สึกไม่กลัวแล้วทีเนี้ยคุณลองให้เขาเนี่ยผู้ชายของคุณแฟนของคุณสามีของคุณเนี่ยเป็นฝ่ายที่มาสัมผัสน้องสาวคุณดูบ้าง ครั้งแรกอย่าให้เขาเอานิ้วเข้าไปหรืออะไรนะครับให้เขาจับเล่นเฉยๆจับจนกระทั่งผ่านไป 2-3 สัปดาห์เหมือนกันจนคุณไม่กลัวแล้วเนี่ยถึงค่อยๆให้เขาลองเอาน้องเคเนี่ยมาเจาะดูนะฮะค่อยๆเริ่มเลยทุกอย่างเป็น step เป็น step ทีละขั้นตอนแล้วก็เอาจิตใจเราเป็นหลักนะครับหลังจากลองเอาน้องเคไปจ่อๆดูอีก2สัปดาห์ผ่านไปคุณไม่กลัวแล้วอาจจะให้เขาดันเข้าไปครึ่งหนึ่งถ้าเจ็บก็ผลักออกแล้วบอกเขาว่าพอแค่นี้วันนี้ได้แค่นี้นะฮะมันต้องร่วมมือนะสามีภรรยาแฟนกันเนี่ยต้องรักกันนะถ้าเป็นอาการเนี่ยมันต้องช่วยกัน2คนนะครับแล้วก็จนกระทั่งสามารถแช่น้องเคเข้าไปได้ทั้งอันของน้องเคเนี่ยโดยที่คุณรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่เจ็บแล้วมันไม่ได้เกร็งแล้วแล้วคุณไม่กลัวแล้วแหละเมื่อนั้นแหละคุณถึงจะเริ่มให้เขาขยับตัวได้นะครับทุกอย่างเลยมันต้องเป็น step by step นะฮะถ้ากังวลหรือกลัวหรือคิดว่าทำแบบที่ผมบอกไม่ได้เนี่ยลองไปปรึกษาคุณหมอนะฮะไปหาหมอสูหรือหมอเฉพาะทางที่เกี่ยวกับช่องคลอดผู้หญิงเนี่ยแล้วก็ปรึกษาดูว่าควรจะทำยังไงหรือว่าวิธีที่ผมแนะนำมาที่หามาให้เนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าแล้วทำอย่างนี้แล้วจะต่อด้วยยังไงแต่ผมเชื่อว่าผมอ่านมาหลายหลายหลายเว็บไซต์และหลายๆอย่างก็พูดเนี่ยสิ่งที่ผมเอามาบอกคือที่ผมอ่านแล้วเจอเขาเขียนตรงกันเขาเขียนตรงกันผมเลยเอามาบอกเล่านะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้หญิงหลายคนโดยเฉพาะสาว virgin สาวบริสุทธิ์หรือใครก็ตามที่มีปัญหามีปมในใจเกี่ยวกับเรื่องการสอดใส่เนี่ยนะครับทำให้คุณเป็นอาการนี้ที่กลัวการสอดใส่นะครับอย่างไรก็ตามนะครับทุกอย่างในโลกมันแก้ไขได้ทุกปัญหามันรักษาได้เราใจเย็นๆมีสติแล้วก็ถ้าโชคดีเจอผู้ชายที่เขารักคุณที่เขาเห็นใจเห็นอกเห็นใจเข้าใจกันเนี่ยคุณกับเขาจะสามารถผ่านมันไปได้ด้วยกันแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงโสดอยู่ตัวคนเดียวนะครับไม่มีผู้ชายมาช่วยคุณก็ใช้วิธีที่ผมบอกไปเนี่ยลองกับตัวเองดูนะครับเพื่อรักษาและบำบัดตัวเองให้มันพ้นไปจากไอ้ความรู้สึกที่มันไม่ดีอะไรที่ก็ตามที่มันเป็นปัญหาเนี่ยเราต้องค่อยๆแก้ไปทีละนิดนะครับแก้ไม่ได้นี่ทักไลน์นี้มานะฮะ @trainer นี่นะครับมาปรึกษากับผมได้ปัญหาทางเพศสัมพันธ์ปัญหาเรื่องบนเตียงนะครับผมยินดีให้คำปรึกษาตลอด24ชั่วโมงถ้าตอบช้ายังไงก็รอหน่อยยังไงเดี๋ยวผมก็จะมาตอบนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากปรึกษาเพื่อนๆผู้หญิงด้วยกันที่แบบหลากหลายวัยหลากหลายอาชีพเนี่ยผมมีกลุ่มลับที่ชื่อว่ากลุ่ม Secret Room Plus นะครับตอนนี้ก็ยังเปิดรับสมัครสมาชิกอยู่เรื่อยๆนะครับเข้าใหม่จะมีค่าธรรมเนียมแรกเข้านิดหน่อยแต่ถ้าเป็นคนเก่าที่ตามมาจาก Club Gig Secret Room แล้วก็ VK Secret Room เนี่ยสามารถเข้ากลุ่มนี้ได้ฟรีนะครับอย่าลืมนะครับพิมพ์ search หาก็ได้ครับชื่อ Secret Room Plus นะครับถ้าหาไม่เจอไม่รู้ก็ทักไลน์แอดนี้ผมมาเช่นกันนะครับคุณสามารถนำเรื่อง ราวบนเตียงของคุณเรื่องปัญหาไอ้ทางเพศของคุณเนี่ยไปปรึกษาผู้หญิงอีกหลาย ๆ คนที่อาจจะมีความรู้มากกว่าผมก็ได้ที่อยู่ในกลุ่มนั้นนะครับ อันนี้ก็เลยเอามาฝากกันไว้ หวังว่าเรื่องราววันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วเจอกันนะครับ เวลามีบทรักคุณสัมผัสถึงคำว่าจุดสุดยอดหรือเปล่าครับคำว่าฟินเป็นยังไง เสร็จเป็นยังไง ถ้าสาวๆคนไหนไม่เคยสัมผัสถึงความรู้สึกนี้ Fin Therapy มีคำตอบให้คุณนะครับ คอร์สใหม่ของผมคอร์สนี้รังสรรค์ขึ้นมาเพื่อให้สาวๆและคนรักของคุณ ได้นำพาบทรักของทั้งสองคนให้เสร็จจนถึงขั้นสุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนวดน้องเคในท่าต่างๆ ผมคัดสรรท่าทางในการนวดมากถึง 20 ท่านะฮะ รวมไปถึงเทคนิคในการใช้ปากทำ oral sex ให้ผู้ชายนะครับทำยังไงให้เขาถึงจุดสุดยอดคาปากของคุณนะครับ ใน Fin Therapy จะมีกลเม็ดเด็ดพรายต่างๆ สาวๆ คนไหนที่เสร็จยาก เวลามีกิจกรรมรักเนี่ยจะนำพาตนเองไปถึงจุดสุดยอดได้ยังไงนะฮะ ผมรังสรรค์บทเรียนขึ้นมาให้สาวๆ รู้จักสัมผัสเล่นกับตัวเองนะครับ ทั้งจากการใช้มือ การใช้อุปกรณ์ของเล่นต่างๆ ผมจะสาธิตให้สาวๆดูแบบละเอียดชัดเจนทำให้ดูกันเลยทีเดียวนะครับ หรือแม้แต่ท่ารักนอกระบบนะฮะ ท่ารัก outdoor ในรถทำยังไง ในห้องน้ำทำยังไง ผมเอามาฝากกันในท่าต่างๆ ให้คุณได้นำมาบำบัดความรักของคุณ ให้มันสดใสซาบซ่านขึ้นกว่าเดิมนะครับ ปัญหาของคนรักที่เคยนอกใจแล้วกลับมามีเซ็กกันใหม่ไม่ได้นะฮะ จะแก้ไขยังไงให้คุณสองคนเนี่ยคืนดีกันแล้วและสามารถไปมีเซ็กกันได้เหมือนเดิม รวมไปถึงคู่รักที่ passion กำลังจะหมดนะฮะ มีวิธีการปรุงแต่งให้ passion มันคึกคักสดใสขึ้นมาใหม่ได้ยังไงนะฮะ ผมจะอธิบายในทุกบทเรียนทั้ง 10 บทเรียนเนี่ยอย่างละเอียดเป็นแบบฝึกหัดให้คุณทำไปพร้อมๆ กับสิ่งที่ผมอธิบายและสอนคุณนะครับ ถ้าสาวๆ คนไหนไม่เคยสัมผัสคำว่าถึงจุดสุดยอด Fin Therapy จะบำบัดให้คุณเสร็จถึงขั้นสุดครับ แล้วเจอกันครับ